สูง 160 นะคะ มาก รถทางร้านเราแบบว่าคือเราการันตีเลยนะว่า โอ้โห ไฟต่ำนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้าย ดุจริง ดุทั้งอารับไปดูแล สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคยนะคะ กับช่อง N BIKE จรันวันนี้เหมือนเดิมค่ะ N BIKE จรันเรามีรถบ้านสภาพเกรด A มานำเสนออีกแล้วนะคะ และวันนี้แม่ค้าก็มากับแบบว่าอากาศครึ้มๆ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะ ช่วงนี้ไม่รู้ว่าฤดูอะไร ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว คือผสมปนเปกันหมดนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ แล้วหวัดช่วงนี้ก็แบบว่าเป็นกันเยอะมากนะคะ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วย โอเค วันนี้แม่ค้าเช่นเคยค่ะ นี่ช่วงนี้เรามากับแนวสปอร์ตนะคะ วันนี้แม่ค้ามีเจ้า CBR 650F ปี 2018 นะคะ คันนี้มาให้ยนโฉมกัน แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมตัวรถโดยรอบกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กัน ไปครับ
Well, it's all been told before, but I'ma tell it again. Oh, I ain't got time to lose, and I'll be what I am. I got a big bad motor, and you know it's a mean machine. You know I keep it running and I keep it running clean.
ค่ะจากที่ได้ชมตัวรถโดยรอบไปแล้วนะคะ เราก็ได้เห็นความหล่อของเจ้า CBR คันนี้ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กันว่า รายละเอียดมีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมตัวรถโดยรอบของเจ้า CBR คันนี้ โอ้โห ดูจากสภาพแล้วนะ กริบกริบนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีล้มไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ทางร้านเรารับประกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะไล่ให้ดูจากโซนด้านหน้ากันไปก่อนเนาะ คันนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะแจ้งก่อนว่า ไมล์เท่าไหร่ คันนี้ไมล์เพียง 11,072 กิโล ถือว่าไม่น้อยเลยนะ โอเคค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นปั๊มบนนะคะ ปั๊มบนของ CBR 1000นะ นี่ วะหล่อๆเลยเชียว ชิวหน้าก็เป็นชิวหน้าแต่ง ชิวหน้าแต่ง อ่ะ อุดรูกระจก CBR 650 นะคะ ตรงรุ่นเลย อ้าว ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะคะ ตามด้วยกาดหม้อน้ำ ค่ะ เดี๋ยวมาด้านนี้กัน ของแต่งคันนี้ก็จะมีพอแบบกรุบกริบเนาะ หอมปากหอมคอนะคะ ท่อไดโวนะ เดี๋ยวเราจะพามาฟังเสียงท่อของเจ้าคันนี้กันสำหรับท่านไหนที่แบบว่าชอบความดุ แบบว่าลั่นๆนะ เจ้าคันนี้แม่ค้ายกให้เลย ค่ะ ส่วนยางก็ยังใช้งานได้อีกยาวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเจ้าของเขาเอาไปลง แท็กในสนามแข่งมานะคะ ก็จะมียางจากแท็กติดมาด้วย อันนี้ใช้งานได้อีกยาว ค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแบบฝังเนาะ มา โอ้โห ความหล่อที่ลงตัวนะคะ แต่งไม่มากแต่ หล่อหล่อจริง หล่อเข้มนะคะ ใครชอบแบบว่าสายหล่อดุนะ คันนี้ห้ามพลาด โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้กัน ไปกันเลย ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้กันนะคะ แต่ก่อนอื่นแม่ค้าขอแจ้งว่าแม่ค้าสูง 160 นะคะ ความสูง 160 กับเจ้า CBR 650F คันนี้จะอยู่ประมาณไหน เดี๋ยวแม่ค้าไปเทียบให้ดู และแม่ค้าขอแจ้งอีกนิดนึงว่าคันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียว Bookservice คู่มือกุญแจ 02 ดอกนะคะ มีครบแล้วคันนี้คือแบบว่ากริบมาก รถทางร้านเราแบบว่าคือเราการันตีเลยนะว่า มันแบบว่าเกรด A แล้วก็กริบสุดๆนะคะ โอเค ไป เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องของเจ้าคันนี้กัน ชืบ โอ้โห ความสูง 160 ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถือว่าพอดี พอดี เหมาะเหมาะมากๆเลยนะคะ ระบบไฟก็ติดครบทุกจุดนะคะ อันนี้ไฟผ่าหมากนะคะ ไฟสูง ไฟต่ำนะคะ แล้วก็ ไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา โอเค พร้อมจะไปกับเราแล้วหรือยัง เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องกันเลย โอ้โหโคตรลั่นนะ เสียงท่อโคตรเล้าเลย เสียงแตร เสียงแตรก็ใสๆนะคะ โอเค สำหรับเจ้าคันนี้นะโหยเสียงท่อถ้าใครแบบว่าชอบแบบท่อลั่นๆนะ นี่เลยดุจริงดุทั้งสีรถดุทั้ง ท่อเลยนะ สำหรับเสียงเครื่องก็นิ่งๆ แน่นๆนะคะ โอเคสำหรับท่านไหนที่สนใจจะเป็นเจ้าของของเจ้าคันนี้นะคะ จะรับไปดูแล เดี๋ยวแม่ค้าจะไปเปิดราคาให้ ไปค่ะ แค่จ้า สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ CBR 650F ปี 2018 คันนี้ ทางร้านเราขออนุญาตเปิดราคาให้เพียง 189,000 บาทนะคะ ในราคาเงินสดนะ 189,000 บาท ส่วนท่านไหนที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์นะคะ จัดได้ทั้ง 2 ไฟแนนซ์นั่นก็คือตะวันออกลิสซิ่งแล้วก็กรุงศรีออโต้นะคะ ตะวันออกลิสซิ่งใช้เงินออกรถเพียง 9,999 บาทนะคะ ไม่ถึงหมื่นนะคะ ผ่อนเพียง 4,900 นิดๆ 60 งวดนะคะ ส่วนท่านไหนที่ต้องการจะจัดกับกรุงศรีใช้เงินออกรถเพียง 15,999 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 4,500 นิดๆ 60 งวด โอเคสำหรับลูกค้าที่แบบว่าสะดวกทางไหนก็จัดกันไปเลยนะคะ หรือจะสะดวกซื้อสดนั่นก็ จัดไปค่ะสำหรับลูกค้าที่ ได้รถจากทางร้านไปนะคะ ทางร้านเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรองให้ฟรีนะคะ แล้วก็ คือยินดีให้คำปรึกษามีปัญหาอะไรหรือต้องการของแต่งต้องการจะสอบถามนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับรถสามารถโทรมาปรึกษาทางร้านเราได้เลย เรามีทีมงานคือแบบว่าผู้ชำนาญเรื่องรถมากนะคะ นั่นก็คือพี่ตีพี่ไผ่แล้วก็คุณหนุ่มเอ็นไบนั่นเองนะคะ ให้บริการแบบว่าเหมือนเพื่อนในครอบครัวเลย ไม่ต้องห่วงนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้แม่ค้าก็จะไปแล้วเดี๋ยวฝนจะตก ฝนก็จะตกอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้ว โอเคค่ะ วันนี้ถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง N BIKE จรันเหมือนเดิมนะคะ ถ้ายังไง เดี๋ยวแม่ค้าฝากบอกนิดนึงนะ ประชาสัมพันธ์นิดนึง ตอนนี้ทางร้านเรากำลัง ออกแบบเสื้อ ของร้านใหม่นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวแม่ค้าจะมีเกมมาให้เล่น แต่ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปแล้วกันเนาะว่าจะมีเกมมาไหนมาให้เพื่อนๆได้ร่วมเล่นแล้วเดี๋ยว ได้เสื้อ N BIKE ซีซั่น2ไปเลย <laughs> โอเคค่ะ รุ่น 2 เราปลุกเสกกันแบบว่า ขลังมากนะคะ ค่ะวันนี้แม่ค้าไปละ ไปจริงๆละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ